บริษัท พัชร์ฟู้ดอินเทลลิเจ้นซ์ จำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ GoodWill Cream Mix นมผสมสูตรสำเร็จแห่งความอร่อย เหมาะสำหรับคอกาแฟที่ต้องการความสมบูรณ์แบบของรสชาติ และได้มาตรฐานในทุกแก้ว โดยบรรยากาศในงานได้เริ่มจากโชว์สุด exclusive จากน้องออสการ์ สลันกร ลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นของผู้บริหาร และต่อลักษณ์เทียนน้อย Golden Singer ที่มาขับร้องเพลงอันไพเราะต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ นอกจากนี้ยังได้บาริสต้าชื่อดัง แอมคทาพรจันทร์สุวรรณ มาร่วมสาธิตการชงเครื่องดื่ม พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากป๊ายปายโอริโอ และร่วมประมูลเครื่องดื่ม เพื่อมอบรายได้ให้มูลนิธิเนชั่น งานนี้ป๊ายปายโอริโอ ยังมาอัปเดตผลงานให้ฟังกันอีกด้วย
ชื่อชื่อเพลงอะไรนะขออีกรอบ
ชื่อเพลงว่า Farewell ครับผมหรืออีกเรียกภาษาไทยว่าเพื่อนที่ไม่ดีครับ
อ่าเป็นยังไงคะเพลงนี้
เอ อ มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่แอบชอบเพื่อน แล้วก็ไม่กล้าบอกเพื่อน ได้เก็บไว้ในใจใช่ครับผม
อันนี้แต่งมาจากส่วนตัวเลยไหมคะ
มาจากมาจากเรื่องราวชีวิตของเราด้วยส่วนหนึ่งครับอื
เป็นไงบ้างคะตอนนี้ผลตอบรับของเพลงเป็นไงบ้าง
ม ผลตอบผลตอบรับถือว่าเกินคาดมากครับทีแรกทีแรกเราเราเราก็สุ่มทำมาเหมือนกันว่าเออมันจะถูกใจพี่ไหมหรือว่า หรือว่ามันจะโอเคหรือเปล่า พอองค์ประกอบรวมไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือว่าเป็นเนื้อเพลงส่วนทุกๆ part มันมันดูลงตัวมากๆ ก็เลยพอใจมากๆ
แล้วแล้วคุณเพื่อนเราเขามีช่วยอะไรบ้างไหมคะ
ปั่นยอดวิวให้ไหม
เขาบอกว่าเขาช่วยปั่นตลอดนะครับ
เออ
อ่า
เออเขาบอกว่าเขานอนฟังเพลงนี้ตลอด
เออ
อ่า
ใช่เอ อ
แล้วเขาแล้วเขาช่วยแบบออกไอเดียไหมแบบเฮ้ยแบบชอบเพื่อนต้องแต่งอย่างนี้นะแต่งอย่างนี้นะ
เออ
เออแต่แต่ในส่วนของการแต่งเพลง เราแค่จะไปบอก story ของเอ่อมีพี่มีนแล้วก็พี่นาวพี่นาววงเมืองเป็นเป็นคนทำผลงานเพลงนี้ขึ้นมาใช่เราแค่แค่บอก reference ว่าอ่า story มันเป็นแบบนี้ครับพี่ใช่
ขอร้องเพลงเราได้ยัง คุณนุ๊กขอร้องเพลงเราได้ยัง
ร้องได้แล้วครับผิดผิดถูกถูกนิดนึง
พี่พี่ดูถูกด้วย
ใช่
แต่ว่าก็แสนแตกแล้วเนาะพี่ปาย
แขนแตกแล้วใช่
เป็นไงบ้างกับแสนแรกของเพลงเรา
ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ช่วยกันรับชมรับฟัง แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบผลงานเพลงนี้ด้วยครับ
ลิขสิทธิ์อ่าลิขสิทธิ์ ปีนี้ก็ค่อนข้าง ปล่อยเพลงมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่
แฟนต่อไปว่าอยากแบบปล่อยผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้วใช่ไหม
ก็มันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เพราะว่าเราจะมีอีกสามเพลง เพราะว่าจะให้หนึ่งครบหนึ่งอัลบั้ม อ่าเพื่อที่เราจะทำเป็นอัลบั้มออกมาใช่
จะเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงคะ
อ่า สามเพลงมีแบบแนวคร่าวๆเพลงเพลงต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการแข่งรถ
อืมความชอบของเราเลย
อ่าใช่ครับ ใช่แล้วก็ ตบท้ายด้วยเป็นเพลงที่อยากมอบให้กับแฟนคลับครับ
เหมือนเราก็มั่นใจมากขึ้นกับการที่ปล่อยผลงานเพลง feedback ดีก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เป็นผลงานที่ปายตั้งใจ
ใช่ตั้งใจมั่นใจ
แฟนๆก็ชมว่าเสียงเพราะขึ้นร้องเพลงเก่งขึ้นแล้ว
เออก็
เป็นไงบ้าง
พยายามแบบเต็มที่ครับอยู่ในห้องอัดห้องอัดเกือบประมาณสามชั่วโมงได้
อันนี้เวลาปกติใช่ไหม
ใช่ เวลาปกติถ้าปกติมันต้องห้าชั่วโมงอย่างต่ำครับ
เออแสดงว่าก็เร็วขึ้น
ได้